ครับวันนี้ยีทำต้มจืดตำลึง เลือดหมูเต้าหู้ไข่นี่ครับเต้าหู้ไข่เดี๋ยวซอยเอหั่นก่อน ระหว่างที่รอให้น้ำน้ำมันเดือด ผมก็จะซอยเต้าหู้คอยหั่นไม่ใช่ซอยหรอกหั่น อันนี้กระเทียมเจียวไว้โรยหน้า จืบ จืบโอ้สวยมากครับเต้าหู้ไข่ ระหว่างที่รอให้น้ำมันเดือด ผมก็จะ ลงเลือดหมูไปก่อนเลย นี่ครับเลือดหมูใส่หมดนี่เลย เพราะว่าซื้อมาเลือดหมูก็ไม่ค่อยแพงหรอกครับสิบห้าบาทก็ได้กันกินกันบ่หมด อย่างหลาย อ่ะโอเค ผ่านเป็นหนึ่งรายการ จริงๆต้องมีสามเกลือครับกระเทียมพริกไทยแล้วก็ อะไรนะผมก็ลืมตำมันจะหอมเมื่อรากผักชีครับ แต่ว่ามัน ของไม่พอครับแต่ว่าเราทำเท่าที่ว่ามันมีของใน อุปกรณ์ที่เรามี งั้นนะผมก็จะปรุงรสด้วย รสดีตัวนี้ หมดนั่นแหละครับใส่หมดเลย วันนี้ใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้า แม่เหล็กตัวละใช้ดี เออเหลือแค่นี้ใส่หมดเลย อร่อยอร่อย แล้วก็จะใส่ซุปก้อนคนอรสหมู แต่ก้อนหนึ่ง นี่ครับน้ำเริ่มเดือดละ เนี่ยใส่ไปก้อนหนึ่ง แล้วก็ที่ใส่ผงนัวอีกหน่อยหนึ่งเพิ่มเพิ่มรสชาติเนื้ออรรถรสในการกิน อ่าใส่มากอร่อยมากใส่น้อยก็อร่อยเพียงแหละแต่ว่าอาจจะอร่อยไม่หลาย อืม โอ้หอม หอมฉุยเลย อ่ะทีนี้เราจะใส่เต้าหู้ ใส่เต้าหู้ไข่ จืบจืบโอ้สีสันสวย คือดีอร่อยไข่อยู่ครับมื้อเที่ยงวันนี้ จืบจืบ เออ ทุกวันนี้สะดวกสบายครับจะทำเพราะมันมีของสำเร็จรูปขาย อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะลองชิมดูหน่อย โอ้อร่อย หอม สุดยอดสุดยอดสุโก้ยสุโก้ยเดี๋ยวเพิ่มนี่หน่อยนึงเติมนี่หน่อยนึง โอเค อ่าเดือดได้ที่แล้วปุ๊บ ผมก็จะใส่ตำลึงลงไปเลยเนี่ยตำลึงตำลึง ใส่หลายๆเลย แต่หมดนี่แหละ เออ นี่ครับปล่อยไว้สักพักหนึ่งทำง่ายครับต้มจืด อ่าพอตำลึงมันสลดเขียว อ๋อทีนี้ก็โรยกระเทียมเจียวตาม หอม เออคลุกเคล้าคลุกเคล้า อ่าเรียบร้อยครับ